ครับ สำหรับวัยรุ่นลาวา ต๋อนนี้ใผสนใจ๋เสื้อผ้าก็เจิญมาดูชมได้ ต๋อนนี้ผมก่ำลังจะแพ็คเสื้อผ้านะครับ
ครับผม ใผจะเข้าแก๊งเฮาเนาะ
ใผจะมาเข้าแก๊งผม
แก๊งอะหยังครับ
วัยรุ่นลาวานะครับ
อ๋อ ครับ
เจิญนะครับ
ครับ ติดต่อสอบถามทักเข้ามาทางด้านของเพจก็ได้ครับ
ครับผม
เนาะ ใผอยากได้เสื้อสวยๆ งามๆ นะครับ นี่ครับ เสื้อวัยรุ่นลาวา หรือว่าจะเป็นทางด้านของหมวกนะครับ หรือว่าอยากได้ตั๋วตี้ลุงชัยแกใส่นะครับ ตั๋วนี้จะมีลายเซ็นพร้อมคราบน้ำลายนะครับเนาะ มีเหรอ
น้ำลายนี่แค่บ่มีครับ
อ๋อ บ่มีอ่ะ เนี่ยครับ ก็อุดหนุนกั๋นได้ครับ ทักเข้ามาตางเพจครับ นี่ครับ เสื้อวัยรุ่นลาวามีทุกไซส์ มีทุกเบอร์ นี่จะเป็นประเภทหมวกครับ นี่จะเป็นประเภทหมวก นี่จะเป็นพนักงานแพ็คครับ จ้วยกั๋นทำมาหากิ๋น
ครับ
แม่นก่อ
แม่น
แม่นก่อว่าบ่แม่น
แม่น
แล้วใผจะเข้าแก๊งเฮาต้องเยียะใย
มาอุดหนุนนะครับ
มาอุดหนุนเนาะ
ครับ
ครับผม
เจิญนะครับ
เจิญมา ถ้าจะมาหาลุงชัยนี่มาปะตั๋วได้ตี้ไหนครับ
โอ้ ตี้มาซุ้มไก่นี่ครับ
หน้าวัดเวฬุวันเนาะ
ครับ
ปักหมุดบอกว่าวัดเวฬุวันก็ดึงมาถึงแล้ว
ครับผม
เนาะ
เจิญนะครับ
เจิญ เอาบอกเปิ้น ฝากบอกเอฟซี
เจิญนะครับ เอฟซีทุกท่าน ถ้าอยากได้เสื้อ
อยากได้หมวก
อยากได้หมวก เจิญมานะครับ
มาตี๋เอาก็ได้เนาะ ตี๋เอาก็ได้ก่ะ ตี๋เอาก็ได้ก่ะ ถามเนี่ย
เออ มาเลย
บ่ใจ้มาตี๋ลุงชัยเอาเลยก่ะ ก็ไม่ใหญ่
เออ
ไปต๋าเปิ้นมันบ่ได้นะ ไปบ่ตี๋ก่ะ เฮาไปตี๋ใหญ่ เฮาเป๋นวัยรุ่น
คิงอู้
ก็ผมถามเพื่อลุงชัยอยากลองของ
เออ ห้ามมาลอง
จะลองก่ะ
มาลอง
ถ้าจะลองผมจะถามเปิ้นหื้อนะ
เออ ถาม
แล้วคุณจะลองก่ะ
เออ
แล้วเอามาแพ็ค มาแพ็ค อู้กั๋นดีๆ มาแพ็ค มาแพ็ค อู้กั๋นไม่ม่วน
คิงอู้อะหยัง คิงอู้กวนตี๋นแน่
อ๋อ ครับผม โอเคครับอ้าย ไป
เออ
แวะกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำก่อนเนาะ
เออ